พลังงานวันนี้นะคะมีใครคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณนะคะทุกเช้าค่ำนะมีคนคนหนึ่งที่เขาแอบฝันถึงคุณทุกเช้าค่ำค่ะเขาบอกว่านะความฝันของเขา เขาฝันถึงงานวิวาห์ของคุณและเขาด้วยนะคะ คนคนนี้นะฝันถึงคุณทุกเช้าค่ำไม่ธรรมดาเขายังฝันถึงงานวิวาห์ของคุณและเขาด้วยค่ะใครกันนะคะที่ฝันถึงงานวิวาห์ ของคุณและเขาเดี๋ยวเราใช้พลังงานไพ่นะทาโร่ในการช่วยเปิดพลังงานวันนี้กันนะคะคุณชอบหัวข้อนี้ไหมคะ เขาฝันถึงคุณทุกเช้าค่ำ นะและเขายังฝันถึง งานวิวาห์ ของคุณและเขาด้วยนะคะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นคลิปแรนดอมซึ่งแปลว่าสุ่มอาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อยจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมให้ดี ฟังเพื่อความบันเทิงได้ค่ะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ได้หรือฟังเพื่อความบันเทิงได้ แต่ยังใช้ในการตัดสินใจใดๆไม่ได้การตัดสินใจนั้นต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monnatarot love ค่ะนะคะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงนำทางทุกๆท่านด้วยนะคะเขาคนนั้นเป็นใครคะคนที่ฝันถึงคุณทุกเช้าค่ำและเขานะคะยังฝันไกลไปถึงงานวิวาห์ของคุณและเขาด้วยเขาคนนั้นเป็นใครขอดูพลังงานตัวตนของเขานิดหนึ่งนะคะ พลังงานของหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนที่รักคุณนะรักมากด้วยค่ะรักด้วยใจจริงปรารถนานะคะที่จะได้ครองคู่ครองรักครองเรือนกับคุณค่ะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะสารภาพรักกับคุณคนคนนี้เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะนะคะ ทำให้ความรักของคุณและเขาสดชื่นผลิบานเบ่งบานไปด้วยกันค่ะนะคะถ้าคุณยังไม่รู้เขากำลังจะมาสารภาพรักเขากำลังจะบอกคุณนะบางคนบอกรู้แล้วเป็นคนในใจของคุณนั่นแหละนะเป็นคนที่คุณก็นึกถึงชื่อเขาเป็นคนที่คุณก็คิดถึงหน้าเขาอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะ พลังงานของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ judgment ค่ะพลังงานของคนที่นะคะรักคุณด้วยใจจริงรักคุณด้วยใจที่เที่ยงแท้ พลังงานของ The Emperor เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างวัฒนธรรมเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นคนที่นะคะค่อนข้างมีอำนาจวาสนานะเป็นข้าราชการได้เป็นสสได้ด้วยนะคะ พลังงานของนะคะสี่เสาสี่ไม้เขาต้องการที่จะแต่งงานนะกับคุณจริงๆต้องการที่จะมีงานวิวาห์ร่วมกันกับคุณต้องการที่จะสร้างฐานะครอบครัวไปกับคุณค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านพลังงานนะคะลัคนาราศีของเขาเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกรก็ได้ คนคนนี้นะเขาค่อนข้างที่จะรักคุณด้วยใจที่แท้จริงนะ judgment เกิดขึ้น เขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นเนื้อคู่ที่สวรรค์สรรสร้างนะเป็นคู่ครองคู่ใจที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้นะ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม เป็นนักธุรกิจได้ เป็นข้าราชการได้ เป็นสสได้นะคะ มีอำนาจวาสนา มีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินนะแน่นอนค่ะสิบเหรียญเขาค่อนข้างมีฐานะดีนะคะพื้นฐานทางครอบครัวดี อาจจะเป็นคนที่นะคะมีมรดกเกี่ยวกับที่ดินนะคะมรดกตกทอดเกี่ยวกับที่ดินหรือนะคะรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะเขาพื้นฐานเขาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงทางฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินดีเลยนะ ตอนนี้เวลานี้นะเขาบอกว่าถ้าคุณกับเขารักกันและคบกันมาสักระยะหนึ่งนะคะหรือคุยกันมาสักระยะหนึ่งยังไม่เปิดใจเขายังไม่เคยพูดถึงคำว่ารัก ยังไม่สารภาพคำว่ารัก เร็วๆนี้นะคะคนคนนี้จะสารภาพคำว่ารักกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเขาอยากจะแต่งงานกับคุณภายในปีหน้าด้วยซ้ำนะเออนะคะภายในปีหน้าหลังปีใหม่ไทยปีหน้าเขาอยากที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณด้วยซ้ำนะคะเขาวาดแผนอนาคตเขาฝันถึงคุณนะทั้งกลางวันและกลางคืนนะทุกเช้าค่ำยามหลับยามตื่นนะฝันถึงงานวิวาห์ฝันถึงการได้ครองรักครองคู่นะการได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่ครองคู่ใจกันเหมือนนกสองสองตัวนี้นะคะและถ้วยใบนี้เขาคิดว่านะคะการที่เขามีคุณในชีวิตของเขาเขาต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะคุณคือความสุขของเขานะและเขาจะใช่ความสุขของคุณหรือไม่ นะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณสติงค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณเป็นคนที่เอาเขาอยู่นะเขาชอบในความเป็นคุณนะชอบในแนวความอ่อนน้อมความออดอ้อนความความเอาใจใจแต่บางครั้งนะคุณก็อาจจะดูดุนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างข่มเขาค่ะนะพลังงานวันนี้คุณข่มเขาคุณมีดวงนะถ้าเป็นคุณผู้หญิงมาดูคุณเป็นคนที่มีดวงข่มสามีนะทำให้สามีเกรงอกเกรงใจไม่ได้เกรงอกเกรงใจเพราะดุเพราะด่านะเกรงอกเป็นเกรงใจคุณเพราะว่าอะไรเพราะมันขึ้นกับพลังงานไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะคุณจะทำให้เขาเกรงใจคุณเพราะรักคุณจะทำให้เขายอมคุณเพราะรักนะคะสิงโตที่ว่าร้ายเสือร้ายนะคะราชาป่าต่อให้เขาต้องปกครองคนมากมายเท่าไหร่มีอำนาจกับคนอื่นมากเท่าไหร่แต่กับคุณแล้วก็เพราะรักเขาจะยอมให้คุณเพียงผู้เดียวนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะเก่งมากทำงานได้หลายๆอย่างเป็นคนที่นะคะบริหารจัดการที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถมากๆอันนี้นะมันทำให้เขาตกหลุมรักคุณนะตกหลุมรักในความเป็นคุณค่ะคุณมีทั้งมุมอ่อนโยนนะมีทั้งมุมที่เข้มแข็งคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถคุณออดอ้อนเก่งคุณเอาใจเก่งคุณรู้ใจเขาแต่ใดๆนะคะเวลาคุณดุเขาก็เกรงใจคุณเช่นกันนะเพราะคุณเป็นคนเก่งค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถถ้าเป็นคุณผู้ชายมาดูแล้วคะคุณก็เป็นลักษณะของคุณคุณจะเกรงใจเขานะเกรงใจเพราะรักนี่แหละนะไม่ใช่ว่ากลัวภรรยานะเพราะรักเออนะ อยากไม่อยากให้ความรักมันแตกร้าวไม่อยากให้ความรักมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะคะบางครั้งคุณเป็นคนที่ไม่ยอมตามใจใครไม่ยอมใครคุณยอมคนคนนี้เพราะรักนั่นเองนะคะพลังงานของคุณเอาเขาอยู่จะทำให้เขานะคะเกรงกลัวเกรงใจคุณด้วยนะคะพลังงานของเดรสค่ะ พลังงานของคุณคุณอาจจะเคยจบนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเป็นคนโสดที่เพิ่งหย่าร้างหรือจบความสัมพันธ์กับรักเก่าแฟนเก่าก็ได้นะอ่าพลังงานของคุณเข้มแข็งค่ะต่อให้เจ็บปวดต่อให้จบต่อให้หย่าร้างแต่ก็มีความเข้มแข็งพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากๆก็ได้นะจากคนอ่อนแอกลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะแต่ยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยนความสุภาพความเรียบร้อยนะคะจิตใจเข้มแข็งแต่การแสดงออกนั้นนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของนะคะ Three of Wands ค่ะพลังงานของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวตนไปเยอะมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานอืมนะคะคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานคุณเป็นคนที่เอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์เป็นคนที่จัดการบริหารเก่งมากๆนะเป็นคนที่จัดการเกี่ยวกับปัญหาได้เก่งมากๆเป็นนักวางแผนเป็นเจ้าแผนการนักวางแผนและเจ้าแผนการนี้บ่งบอกนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานนะจะมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานเพิ่มคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานฟรีแลนซ์เพิ่มหรือนะคะจะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานเพิ่มก็ได้นะคะคุณเก่งคุณอาจจะทำงานหลายๆอย่างนะคุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางคุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลคุณเป็นคนที่มองอนาคตไปข้างหน้านะคะต่อให้อดีตคุณจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักคุณไม่เคยโทษไม่เคยโทษอะไรทั้งสิ้นนะคะคุณปรับเปลี่ยนคุณไม่ยึดติดนะคะคุณอาจจะมองหารักใหม่ที่มันดีหรือมองหาคนที่ดีกำลังเข้ามาก็ได้นะคะและคุณจะเจอเขาคนนั้นคนที่รักคุณจริงนะคนที่เขารักเพียงคุณและคนที่เขานะนึกถึงคุณทุกเช้าค่ำนะนึกถึงไปจนวันวิวาห์วันแต่งงานของคุณและเขาอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของคุณเพิ่มเติมนะคะคุณเป็นคนใจดีนะคะคุณเป็นคนใจดีเป็นคนที่บางครั้งก็เหมือนจิตใจนะเหมือนแม่น้ำเนาะเป็นคนใจดีเป็นคนใจเย็นเป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้คนเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนได้นะเป็นที่รักของคนรอบข้างเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักของคนในสังคมของคุณนะคะ ต่อให้ชีวิตของคุณ จะเจอความทุกข์ใดบางทีคุณไม่เคยที่จะเอานะคะความความทุกข์ของคุณไปเป่าประกาศให้ใครได้รับรู้อะพลังงานของคุณนะคะแสดงออกแต่พลังงานบวกและมุมมองที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะบางคนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเพิ่งอกหักหรือนะคะจบความสัมพันธ์กับรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้นะเพราะคุณแสดงนะออกแบบเสมอต้นเสมอปลายต่อให้ใจมันทุกข์นะคะแต่ก็พร้อมส่งพลังงานบวกให้กับผู้คน เป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้มีความน่ารักมีความสดใสพลังงานของคุณเองก็เข้าอกเข้าใจผู้คนได้ดีมากๆเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงเป็นที่รักใคร่ของคนในสังคมและเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะคะ พลังงานเพิ่มเติมของคุณเป็นพลังงานของ Five of Cups นะคะเพิ่งมีประเด็นกับคนรักมาไหมเพิ่งมีประเด็นกับคนรักเพิ่งทะเลาะกันนะคะพ่อแง่แม่งอนกันอยู่หรือไม่นะคะทะเลาะกันจับได้ไหมว่าเขาทรยศหักหลังอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณนะคะอย่างที่แม่หมอบอกนะคะคุณเป็นลักษณะของคนที่ไม่ชอบปะทะไม่ชอบโต้ตอบ ไม่ชอบมีปัญหา พลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้อาจจะหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่องของการปะทะก็ได้ คุณนะคะเป็นคนที่ดู ใจดีใจเย็นอ่อนน้อมแต่จริงๆคุณก็เป็นคนดุเหมือนกันนะอย่างพลังงานของไพ่สองใบนี้นะคะดุเหมือนกันอย่ามาปะทะคารมอย่ามาปะทะอารมณ์กับคุณนะเออต่อให้แสดงออกว่าเป็นคนใจดีขนาดไหนแต่ถ้าใครมานะคะ ก้าวล้ำในความเป็นคุณหรือนะคะมาท้าทายคุณเนี่ยคุณก็ดุได้เหมือนกันนะเออนะคุณอาจจะจบความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะกับคนที่ไม่เห็นค่าของคุณหรือพลังงานของคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนรักของคุณก็ได้นะคะพลังงานคนบางคนก็ยังรอให้คนเก่ารักเก่านะคะกลับมาง้อคุณเช่นกันนะบางคนนะอาจจะเจอรักใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะคนใหม่ที่เข้ามาบางคนนะคะก็ยังรอรักเก่าคนเก่าอยู่เช่นกันนะคะพลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณและเขาค่อนข้างตรงนะคะเราจะมาดูความในใจนะคะว่าเป็นเพราะเหตุใดคนคนนี้เขาถึงต้องนะคะ ฝันถึงคุณทุกเช้าค่ำนะคะเขาหลับกลางวันหรือเปล่า เหมือนก่อนเหมือนอ่าตอนค่ำก่อนนอนก็ฝันถึงคุณก่อนที่จะหลับลึกก็ฝันถึงคุณหลับลึกก็ฝันถึงคุณนะคะใกล้เช้าใกล้รุ่งสางก็ยังมีภาพคุณนะคะมาต้อนรับเขาตอนเช้าอย่างนี้ก็ได้นะเออนะคะเขาฝันถึงนะคะงานวิวาห์นะคะของคุณและเขาด้วยนะคะเขาคนนั้นนะเป็นลักษณะตามที่แม่หมอบอกไหมนะถ้าใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาคนนั้นนะคะถึงฝันถึงคุณนะอ่ะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เป็นพลังงานของ Temperance ค่ะพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะคนคนนี้เขาบอกว่า เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอาจจะอยู่ไกลกับคุณก็ได้นะอยู่ อยู่ไกลกันคนละหมู่บ้านคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศนะคะประมาณนี้ก็ได้เขาอยากเปลี่ยนแปลงอยากอยู่ใกล้คุณนะคะอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ถ้าเขาอยู่ไกลคุณเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณถ้าพลังงานของคุณและเขามีปัญหากันคนคนนี้นะเขาก็บอกว่าเขาอยากปรับความเข้าใจนะคะหรือพลังงานของคนคบคนคุยค่ะเขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานะนะอยากเลื่อนระดับสถานะนะคะให้มีความชัดเจนนะในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเขาอยากมีความเขาอยากมีความชัดเจนกับคุณอยากได้รับสถานะหรืออยากให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณด้วยค่ะคนคนนี้เขาฝันถึงคุณนะเขายังคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตเขาคิดว่านะ จักรวาลเทวดานางฟ้านะส่งคุณมาให้เขาเออเขาคิดว่าคุณนั้นนะคะมาด้วยพรอันประเสริฐเขาอาจจะเคยขอพรนะเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคนรักขอคนแบบนี้ขอคนแบบคุณขอคุณนี่แหละนะคะแล้วเขาก็เจอคุณเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาต้องการกระชับความสัมพันธ์กับคุณอยากเลื่อนระดับความสัมพันธ์กับคุณนะอยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์กับคุณถ้าเป็นคนคุยนะก็อยากเป็นคนคบถ้าเป็นคนคบก็อยากเป็นแฟนถ้าเป็นแฟนก็อยากเป็นสามีภรรยานะอยากมีงานวิวาห์อยากแต่งงานกับคุณนั่นเองนะคะนี่คือความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะพลังงานของ Tower ค่ะเขาต้องการที่จะนะคะเปลี่ยนแปลงนะความสัมพันธ์กับคุณอย่างรวดเร็วด้วยนะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะหนึ่งพลังงานที่หนึ่งนะคนคบคนคุยอยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์กับคุณนะให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอยากอยู่ใกล้คุณอยากมีงานวิวาห์ร่วมกันกับคุณ นะพลังงานที่สองคนเก่ารักเก่าที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแบบกระทันหันนะคะเขาอดฝันถึงคุณไม่ได้เขาอดคิดถึงคุณไม่ได้ค่ะเขาต้องการที่จะเข้ามาเคลียร์ใจต้องการเข้ามาสะสางปัญหานะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ คุณและเขาให้มันดีขึ้นถ้าเป็นรักที่มันพังนะเขาก็ต้องการสานความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักครั้งนี้ต่อไปนะคะฟังดีๆมีสองพลังงานนะคะ โดยที่แม่หมอบอกเนาะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นแม่หมอต้องอ่านไพ่โดยรวมให้ได้มากที่สุดนะคะพลังงานของนะในทดสอบค่ะ คุณเจอรักทางไกลอยู่ไหม คุณคุยกับคนทางไกลอยู่ไหมนะคะเขาต้องการที่จะมาเห็นหน้าคุณอย่างรวดเร็วเขาต้องการที่จะนะมาบอกถึงความฝันนะบอกถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะความฝันที่อยากจะมีคุณเขาคนนี้ฝันว่านะเช้ามาเขาก็อยากตื่นมาแล้วเห็นหน้าคุณตัวเป็นๆที่ไม่ใช่นะความฝันก่อนตื่นก่อนหลับเขาก็อยากเห็นหน้าคุณนะก่อนที่เขาจะหลับเขาไม่อยากให้เป็นแค่ความฝันก่อนนอนและฝันอันลับลึกของเขาค่ะเขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงเขาอยากให้คุณปรากฏกายอยู่ตรงหน้าเขานะคะเขาต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณถ้าคุณนะคะคบกับรักทางไกลคบกับคนทางไกลคนคนนี้ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ใกล้คุณมากที่สุดเขาอาจจะนะคะย้ายงานมาอยู่ใกล้ๆที่ทำงานของคุณย้ายบริษัทอยู่บริษัทเดียวกับคุณเลยก็ได้นะเออนะคะย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยเขาอาจจะอ้างว่าบ้านเขาพังนะต้องซ่อมแซมหลังคารั่วนะต้องมีการซ่อมแซมบ้านต้องมีการอะไรอย่างเงี้ยขอมาพักอาศัยอยู่กับคุณชั่วคราวได้ไหมนะคะคนคนนี้อยากอยู่ใกล้ๆคุณวางแผนที่อยากอยู่ใกล้ๆคุณถ้าเขานะใช้ข้ออ้างในการว่านะคะเขาต้องซ่อมแซมบ้านขอมาอยู่พักพิงกับคุณเพียงชั่วคราวได้ไหมมันจะเป็นการที่เขาวางแผนจะอยู่กับคุณตลอดไปไม่ใช่ชั่วคราวอย่างแน่นอนนะคะนั่นคือแผนร้ายของนายคนนั้นเออนะคะพลังงานของ Seven of Pentacles ค่ะคนคนนี้เขานะคะหว่านพืชเอาไว้แล้วแหละนะเขาหวังผลกับคุณด้วยนะเขาหว่านพืชบางสิ่งบางอย่างไว้กับคุณเขาเริ่มต้นเขาวางแผนเขาทำอะไรกับคุณไว้แล้วนะคะอาจจะ บอกคุณแล้วเกริ่นคุณแล้วนะคะหรือแสดงออกให้คุณได้รับรู้แล้วถ้าคุณบอกว่าคนคนนี้เขายังไม่แสดงออกอะไรเลยเขายังไม่คลอดเลยมั้งคะแม่หมอนะเขายังไม่เกิดหรือเปล่านะคะคุณจงเชื่อเถอะคนคนนี้เขาจะมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสมเขาจะมาหาคุณในเวลาที่ใช่เขาจะมาในวันที่คุณและเขาพร้อมที่สุดนะเขาเข้ามาเนี่ยเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะพร้อมที่จะลงหุ้นร่วมหุ้นลงทุนชีวิตคู่ไปกับคุณนะอยากสร้างอนาคตไปกับคุณอย่างแน่นอนเขามีความแน่วแน่เขารอจังหวะเวลานะจังหวะเวลาของความรักมันค่อนข้างที่จะมีความเหมาะสมนะคะเขาคนนี้จะปรากฏกายเมื่อไหร่คะแม่หมอนานไหมนะคะอาจจะเป็น ธันวาปีนี้นะคะคนคนนี้ปรากฏตัวปรากฏ กายให้คุณได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของนะคะ Justice ค่ะคนคนนี้เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่อืมนะคะมีความคิดที่ดีมีความสุขุมนะคะเป็นคนที่จัดการบริหารในเรื่องของการงานการเงินบริหารชีวิตได้ดีมากๆเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะเขาอาจจะเป็นนะคะข้าราชการนักการบัญชีนะคะเป็น เอ่อทหารตำรวจได้นะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นทนายความได้นะเป็นผู้พิพากษาได้นะเป็นผู้ที่ให้ความยุติธรรมนะคะเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่แต่ระวังนิดนึงนะคนคนนี้มีความจู้จี้จุกจิกอาจจะเป็นคนขี้บ่นหรือชอบบงการก็ได้นะคนคนนี้ที่ชอบบงการคนอื่นแต่เมื่อมาเจอคุณแล้วนะคุณเป็นสติงอะคุณเท่านั้นที่เอาเขาอยู่นะ เขาอาจจะมีอำนาจนะคะในเรื่องของการสั่งการเขาอาจจะมีอำนาจในการควบคุมคนแต่คุณเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะยอมให้คุณได้ควบคุมเขาเขาจะยอมนะคะ เป็นแมวเหมียวให้กับคุณอะนะจะเป็นเสือเป็นสิงนะในที่ทำงานเป็นเสือเป็นสิงในวงสังคมของเขาแต่จะกลับมาเป็นแมวเหมียวให้กับคุณนะคะคุณอาจจะ คนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะทางหน้าที่ทางการงานการเงินดีมีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินที่มากพอสมควรนะคะถ้าเป็นรักเก่าที่เขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วพลังงานนี้นะคะเขาจะกลับมาคืนความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณด้วยคำสัญญาคำมั่นสัญญาถ้าคนคนนี้เขาเคยให้ความมั่นสัญญากับคุณเอาไว้ว่าเขานะคะจะกลับมาแต่งงานกับคุณหรือเขาอาจจะเคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัวกับคุณนะคะใดๆคนคนนี้เขาจะกลับมานะคะทำตามสัญญาอย่างแน่นอนค่ะอืมเพราะช่วงนี้เวลานี้คนคนนี้เขาใจจดใจจ่ออยู่ที่คุณมากๆเลยนะเขาใจจดใจจ่ออยู่ที่คุณในระหว่างวันไม่ว่าเขาจะทำงานหรือทำอะไรนะเนี่ยไม่ว่าเขาจะถือนะคะถือไม้ถือจอบถือเสียมทำงานบ่งบอกว่าเขาทำงานหมกมุ่นในเรื่องของการทำงานนะมีความขยันเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณแต่นะคะในจิตของเขานึกถึงคุณอยู่เสมอนะสมองของเขามันยังวนเวียนนะคะวกวนคิดถึงคุณอยู่ค่ะ นี่แหละในระหว่างวันเขาก็คิดถึงคุณนะคะก่อนนอนก็คิดถึงนะคะเช้าก็คิดถึงคิดถึงทุกเช้าค่ำนะคะฝันถึงงานวิวาห์ฝันถึงการได้นะคะ ทำกิจวัตรประจำวันร่วมกันไปกับคุณ ถ้าเขาแอบส่องแอบมองคุณในทุกๆวันนะในกิจวัตรประจำวันของคุณแอบส่องแอบมองสื่อโซเชียลของคุณแอบมองเป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันเขาแอบมองคุณอยู่ตลอดนะเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของคุณเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งนะที่อยู่ในทุกๆวันของคุณและเขาก็อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเขาเช่นกัน นะคะอ่ะดูพลังงานไพ่ใบต่อไป เป็นพลังงานของสติงเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะคุณเป็นคนที่เอาเขาอยู่จริงๆนะคนคนนี้เขาบอกว่านะคะ เพียงคุณเท่านั้นน่ะที่ทำให้เขาคิดถึงได้อย่างนี้เพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกได้แบบนี้นะคะภาวะพะวงคิดถึงคุณนะคิดถึงคุณแบบเลียราดคิดถึงคุณแบบล้ำไหลมากๆเลยนะเออนะคะฝันถึงความคิดถึงมันไม่มีที่สิ้นสุดเห็นไหมมันมี infinity อยู่บนหัวความคิดถึงคุณมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะคนคนนี้ไม่เพียงแค่คิดถึงนะมันยังบ่งบอกถึงการฝันถึงการจินตนาการถึงการวาดภาพถึงว่า เขาฝันถึงเขาคิดถึงคุณ แบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีวันหยุดความคิดถึงได้นะคะ เพราะอะไร เพราะคุณนะคะไปเปลี่ยนความรู้สึกของเขาเพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ อ่ะเรามาดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ เป็นพลังงานของ X of Cup ค่ะอืมนะคะคุณพึ่ง เหมือนคุณอะไปสร้างความทรงจำอะไรกับเขา เหมือนคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าลืมคุณไม่ได้เนี่ยก็ถึงคิดถึงคุณ คุณไปสร้างวีรกรรมอะไรให้เขารู้สึกไหมคุณไปโพสต์รูปอะไรไหมคุณไปทำอะไรอ่ะเหมือนความใจดีของคุณหรือเปล่านะไม่รู้คุณไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันฝังไปในจิตใต้สำนึกของเขานะคะคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครคุณเป็นคนที่ไม่สามารถทำให้เขาลืมได้คุณเป็นคนที่ไม่สามารถทำให้เขาหยุดคิดเรื่องของคุณได้นะคุณมีอิทธิพลมากๆไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรนะคนคนนี้เขานะถึงได้คิดถึงคุณอยู่ทุกเวลาเวลา เป็นพลังงานของ Seven of Wands ค่ะพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณดูสง่างามมากๆคุณดูสวยมากๆเลยนะ คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงยากคุณดูเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายที่เขาเจอคุณที่เขาได้พูดคุยกับคุณที่เขาได้สนทนากับคุณมันเป็นมันมีคำพูดบางอย่างมันมีบางสิ่งที่คุณแสดงออกมาและทำเมื่อมันไปกระตุ้นให้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้คำพูดของคุณภาพสุดท้ายที่เขามองคุณนะในวันในครั้งสุดท้ายที่คุณกับเขาได้พูดคุยได้พบปะกันนะนะมันทำให้เขาไม่สามารถลืมเลือนได้เลยอาจจะเป็นความคำพูดภาพจำที่ทำให้เขาประทับใจจนไม่สามารถลืมเลือนได้หรือเป็นคำพูดคำเตือนใจนะที่ทำให้เขารู้สึกว่า อืมต้องเอามาทบทวนนะแล้วมันลืมไม่ได้ ไม่ว่าครั้งสุดท้ายคุณกับเขาจะเจอกันที่ไหนไม่ว่าครั้งสุดท้ายความทรงจำของคุณครั้งสุดท้ายของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร ภาพจำของคุณที่คุณได้เจอกันครั้งสุดท้ายจะเป็นอย่างไร มันทำให้เขาต้องจดจำคุณตลอดไปค่ะนะคะ มันต้องทำให้เขาทบทวนเรื่องของคุณอยู่เรื่อยๆ จากคนที่ทบทวนเรื่องของคุณ จากคนที่ทบทวนคำพูดของคุณ จากคนที่ทบทวนภาพจำที่เห็นคุณ กลับกลายเป็นว่ามันเป็นกิจวัตรที่เขาต้องคิดถึงคุณอยู่เรื่อยไปในทุกๆวัน มันทำให้เขานะคะทำตัวแบบคิดถึงคุณนะคะทุกเช้าค่ำมันเป็นกิจวัตรเป็นการกระทำที่มันต่อเนื่อง เป็นการกระทำที่มันรู้สึกว่า เออมันมันต้องทำในทุกๆวันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นความ เป็นความนิสัยติดในการคิดถึงคุณ ประมาณนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากจนเขารู้สึกว่านะคะเขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ ภาพจำครั้งสุดท้ายคำพูดคำสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะเอ่ยอะไรกับเขาเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขา คนคนนั้นนะคะเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะลืมภาพคุณได้เลยค่ะ เป็นพลังงานของไฟอวอนนะคะ คุณอาจจะมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะ มีประเด็นมีปัญหาทะเลาะกันไหมนะคะ หาประเด็นที่แบบว่าเหมือนการทะเลาะกันครั้งนี้คุณอาจจะมีเหตุผล คุณอาจจะใช้เหตุผลในการนำทางให้กับเขาก็ได้นะ เป็นการทะเลาะกันมาซึ่งด้วยเหตุผลและการนะคะ ทำให้เขาได้ตื่นรู้นะคะ คุณอาจจะให้เหตุผลที่ณตอนนั้นเวลานั้นเขารู้สึกว่าเหตุผลของคุณมันขัดแย้งกับเขาเหลือเกินนะคะ เขาไม่สามารถที่จะรับเหตุผลคุณได้ หรือเขาไม่สามารถที่จะเปิดตาเปิดกว้างนะคะในสิ่งที่คุณแนะนำได้ ตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเคยแนะนำอะไรเขาเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะเคยพูดอะไร สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณแนะนำสิ่งที่คุณให้ใจนะคะมันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจริงนะตอนนี้เวลานี้นะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จริงจังและจริงใจกับเขามาก คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมเขาง่ายๆนะ คุณเป็นคนหนึ่งนะที่สามารถ กล้าที่จะโต้แย้งนะพลังงานของ ห้าไม้กับเจ็ดดาบเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณสามารถกล้าโต้แย้ง คุณสามารถกล้าแสดงความเป็นตัวตนของคุณได้ คุณเป็นคนที่นะคะกล้าที่จะแสดงทัศนคติความรู้สึกของคุณให้เขาได้รู้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจน คุณอาจจะนะคะเป็นคนที่ไม่ปกปิดเขาก็ได้นะ รู้สึกยังไงคิดอย่างไรคุณก็แสดงออกอย่างนั้นนะ มันไม่มีอะไรที่ลึกลับและซับซ้อนสำหรับคุณเลย คุณมีความจริงจัง คุณเป็นคนที่เปิดเผยมากๆนะคะ สิ่งนี้ก็ได้นะ มันทำให้เขารู้สึกว่าลุ่มหลงแล้วก็หลงรักคุณ ความเป็นตัวจริงของคุณนะ ความกล้าพูด ความกล้าทำนะ การที่คุณกล้าที่จะใช้เหตุผลนะในการขัดแย้งกับเขา ใช้เหตุผลในการกล้าสู้กับเขาก็ได้นะ ถ้าคุณเคยมีประเด็นทะเลาะกันนะ เหตุผลที่คุณให้เขาในวันนั้นนะคะ หรือเหตุการณ์ในวันนั้นมันก็นะสะท้อนถึงคุณในวันนี้ให้เขาได้รู้แล้วว่าตัวตนของคุณที่แท้จริงนะ คุณเป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่นะคะ เป็นตัวตนที่แท้จริงคุณไม่ได้ปกปิดนะคะพลังงานไพ่ใบต่อไป เป็นพลังงานของ Three of Cups นะคะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากที่จะมีงานสังสรรค์กับคุณ เขาอยากมีงานเลื่นลื่นเริงกับคุณนะคะเขาอยากเข้าหาคุณมากๆ เขาอาจจะนะคะเข้าหาคุณทางเพื่อนของคุณก็ได้ เขาบอกว่าเขาอยากเปิดตัวนะคะอยากสร้างสัมพันธ์ อยากสร้างความสัมพันธ์กับคุณนะคะอยากพาคุณไปแนะนำอยากพาคุณไปรู้จักกับครอบครัวของเขากับเพื่อนฝูงของเขากับวงสังคมของเขา และในขณะเดียวกันเขาก็อยากที่จะรู้จักสังคมของคุณเพื่อนฝูงของคุณครอบครัวของคุณเช่นกันนะคะเขาต้องการเปิดตัวคุณ เขาต้องการให้นะคะ เพื่อนของเขาสังคมของเขาได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาฝันถึงและเป็นคนที่เขานะอยากร่วมงานวิวาห์ด้วย ในขณะเดียวกันเขาก็อยากให้คุณนะแนะนำตัวเขาด้วย เขาก็อยากให้คุณเปิดเผยตัวเขาด้วยเช่นกันนะคะดูพลังงานไพ่ไปต่อไปการ take action การปรากฏตัวของเขานะคะ พลังงานของสี่เสาสี่ไม้นะคะ งานวิวาห์คนคนนี้ต้องการงานวิวาห์ต้องการมั่นหมาย ต้องการแต่งงาน ต้องการชีวิตที่มั่นคง ต้องการมีความรักที่มั่นคงกับคุณค่ะ เขาไม่ได้ต้องการแค่ฝันถึง เขาต้องการให้มันเป็นจริงนะคะ เขาต้องการให้มันเป็นจริงนะ เพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้เขาอยากลงหลักปักฐาน อยากสร้างอนาคตนะ อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ไพ่สี่เสาสี่ไม้บนบอกถึงความมั่นคง การมั่นหมาย การแต่งงานนะ การมีงานวิวาห์ การมีงานรื่นเริง งานวิวาห์นะ การได้รวมญาติ การได้รวมเพื่อนฝูง การถูกยินดีนะคะ การถูกยินดีจากผู้คนมากมาย และตัวคุณก็จะมีความสุขมากๆ คนคนนี้เขาจะเปิดเผยนะคะ เขาไม่อยากให้เป็นเพียงแค่ฝัน เขาอยากให้มันเป็นความจริงนะคะ เป็นพลังงานไพ่ของนะ Queen of Pentacles คนคนนี้นะ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมาแสดงความชัดเจนกับคุณค่ะนะ คนคนนี้มีความหนักแน่นนะคะ วางแผนดี เป็นคนจริงจังนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะ เป็นวัยกลางคนนะ มีความฉลาด มีความสุขุม มีความนุ่มลึก และการวางแผนที่แต่งงานกับคุณเนี่ย มันเป็นการที่เขานะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะ The Empress คุณคือที่หนึ่งในใจของเขานะ คุณอาจจะเป็นคน คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ได้นะ คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขา คุณครองตำแหน่งที่หนึ่งในใจของเขาค่ะ เขาไม่สามารถที่จะมองใครได้อีกเลยตั้งแต่วันนะ ตั้งแต่วันที่เขาเจอคุณ เขาไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้วนอกจากคุณเท่านั้นนะคะ คุณคือที่หนึ่ง คุณคือของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้เขา คุณคือนะคนที่เลอค่าที่สุดในสายตาของเขาค่ะ The Empress นะคะ คุณเหมาะเป็นคนที่เขาจะยศเชิดชูยกย่องนะคะ ให้เป็นภรรยา ให้เป็นสามี ให้เป็นแม่ของลูก นะคะเขาค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณมากนะ ถ้าไพ่ The Empress เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เขาจะมาหามาตามเสียงเรียกร้องของหัวใจนะคะจะมาครองรักครองคู่เคียงข้างไปกับคุณค่ะ เขาปรารถนาในตัวของคุณ เขาคิดนะ เขาคิดอย่างนั้น เขาฝันอย่างนั้น เขาไม่อยากให้เป็นเพียงเขาไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน เขาอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดและเขาฝันที่ผ่านมาเป็นความจริง คือการได้ครอบครอง การได้เป็นเจ้าของ การได้แต่งงานนะคะ การมีงานวิวาห์กับคุณ การที่จะได้ดูแลคุณนะคะ การที่จะได้คนที่ดีที่สุดอย่างคุณนะไปครอบครอง นี่คือความคิดและการวางแผนของเขา และความต้องการของเขา และการ take action ของเขานะ เขาจะไม่ปล่อยให้เป็นความฝัน เขาจะไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของจินตนาการทั้งสิ้น เขาจะทำทุกอย่างที่เขาฝัน เขาจะทำทุกอย่างที่เขาต้องการให้เป็นเรื่องจริงก็คือนะ การมีงานวิวาห์คู่กันกับคุณ การที่เขาจะได้ครอบครองคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะสึกหนักนิดนึงนะ เขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง เขาจะเป็นห่วงคุณมากๆนะคะ เขาไม่อยากปล่อยคุณไป เขาไม่อยากปล่อยให้คุณหลุดมือนะคะ เขาจะดูแลคุณ เขาจะ take take care take care คุณนะ เขาจะ support คุณในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะคะ ฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินของเขาค่อนข้างที่จะดีนะ เดี๋ยวเรามาดูความในใจจากเขาถึงคุณกันนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะ โปรดให้โอกาสฉันเถอะนะที่รักนะคะ โปรดให้โอกาสฉันเถอะนะ ฉันเฝ้ามองคุณจากที่ไกลๆนะคะ ฉันต้องการนะที่จะอยู่ใกล้คุณ ฉันปรารถนาให้เราได้อยู่ด้วยกันในตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะดูแลคุณแล้วนะคะ ฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ฉันนะอยากไปหาคุณนี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าคุณชอบนะคะพลังงานดีๆนี้น้อมรับนะ และจ่ายค่าครูแม่หมอ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆนี้ไปได้